ถพังทำไงพี่
ซ่อมเนี่ย
ไม่ใช่พี่จะช่วยเหลือไงอะ
ยังไม่ใช่ FC ผู้ชายวาเลยไม่เคยดูคลิปเลยนี่หว่า
นี่จะทำคลิป
<laughs> นี่ไงก็ด่ามึงอยู่นี่ไงใครที่ดูอยู่ก็โดนกูด่านี่ไง ถามแบบนี้ทำคลิป
ลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่
ลูกค้าใหม่โอเคครับผม
อ๋อ
ถ้าไปกับผู้ชายอัมพวาเนี่ยนะ
สำหรับลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัว
สำหรับลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามึงได้ลำบากแน่นอน คือเป็นอย่างนี้เว้ย เดี๋ยวเล่าถึง character ผู้ชายอัมพวาก่อน บางทีสมมุติ รถคุณเสียแล้วน็อตคุณเนี่ย มันหาน็อตใหม่ใส่ไปได้แค่ตัวเดียวก็ไปได้เนี่ยแต่สไตล์ผู้ชายอัมพวาผมจะไม่ทำนึกออกปะ ผมจะปล่อยให้คุณหาวิธีก่อนเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมีอะดรีนาลีนหรือสารอะไรที่คุณตื่นเต้นมันจะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้คุณแต่ว่ามันต้องไม่ร้ายแรงนะผมก็จะปล่อยให้คุณทำไปก่อนถ้าทำไม่ได้แล้วผมค่อยเข้าไปแต่ถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าใหม่หรือยังไม่รู้จักผู้ชายอัมพวาไม่เข้าใจ character เนี่ย จะด่าทำไมไม่เข้ามาช่วยมึงก็ยังไม่เปล่าผมอยากให้คุณได้รับประสบการณ์แบบนี้เพราะว่าเวลาคุณซื้อทริปมาไม่ใช่แบบชิงฉาบทัวร์ที่ว่าจะหนีบคุณไปนั่งตรงนี้ยืนตรงนี้กลิ้งหมดเวลาแล้วไปนี้ของเราไม่ใช่แบบนั้นเราจะหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อให้คุณได้ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขในการท่องเที่ยวกับเราตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เราต้องการทำเหมือน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆย้อนคลิปไปหรือไปเห็นผู้ชายวาทำทริปจะเห็นว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบาก แล้วเชื่อไหมวิบากเนี่ยมันมีการคว่ำ ล้มตลอดเวลา ตอนที่เพื่อนๆล้มเนี่ยผู้ชายวาทำหน้าที่อะไรรู้ไหมถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วก็คนที่ล้มไปเนี่ยส่วนใหญ่จะด่าโอ๊ยมึงไม่มาช่วยยกนู่นนี่นั่นเราถ่ายรูปถ่ายคลิปไปนะแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมกลับถึงบ้านหรือบางคนยังไม่ถึงบ้านเลยไปขอรูปล้มหน่อยสิจะไปให้เมียดูจะให้ลูกดู คือผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการแบบนั้นคุณต้องการประสบการณ์แบบนั้นกลับไปถ้าเกิดชั่วโมงนั้นผมไม่ควักกล้องขึ้นมาถ่ายรูปให้คุณถ่ายคลิปให้คุณ แล้วใครจะทำให้อะไม่มีใครทำทันหรอกนอกจากผมเพราะฉะนั้นผมจะทำหน้าที่ที่ทุกคนทำไม่ได้ส่วนตอนที่คุณล้มอ่ะมันจะมีเพื่อนอีก 2-3 คนที่อยู่ใกล้ๆเขาจะไปช่วยยกคุณเองคือเขาทำได้แต่บางคนตั้งสติไม่ทันเปิดกล้องเปิดโทรศัพท์ไม่ทันคุณจะไม่ได้ภาพเหล่านั้นแต่ถ้าสังเกตไปทริปกับเราถ้าอยู่ใกล้ผมนะคุณจะได้ภาพแบบนั้น อันนี้คือประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆหรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือว่าจะเข้ามาเที่ยวกับผู้ชายอัมพวาให้ได้เข้าใจกัน นะแล้วก็ตรีมเอ้ยไม่ใช่ตรีมจะรอกระดกลิ้นทำส้นตีนอะไร ก็ตรีมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ทัวร์ของผู้ชายอัมพวาเนี่ย จะพยายามนะทำเป็นคล้ายๆว่าเป็นเพื่อนเที่ยวกับเพื่อนเราจะไม่ใช่ทัวร์จ๋าจะไม่ใช่แบบว่า6 7 8นะต้องตื่น6 โมงอาบน้ำ7 โมงเดินทาง8 โมง ทัวร์ทั่วไปจะทำแบบนั้น แล้วก็ยืนยกธงแล้วให้คนเดินตามเป็นลูกเป็ด เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะ custom ทัวร์ให้เหมาะกับกลุ่มก้อนของเพื่อนๆเอง เหมาะกับกลุ่มนิสัยหรือว่าบุคลิกของรถ character ของรถ character ของคนเราจะทำแบบนั้น แล้วก็ไปเที่ยวกันในแบบของเพื่อน หลงก็ไม่ด่ากัน อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเราก็ปรับเปลี่ยน custom ให้เลย ไม่ใช่แบบทัวร์ที่แบบต้องไปเป๊ะๆอะไรขนาดนั้น เราอยากให้ทุกคนได้ความรู้สึกแบบไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเพื่อนพาไปเที่ยว อันนี้คือสิ่งที่ผมทำแล้วก็ทำมาเสมอ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะ ประมาณนี้ มีคำถามไหม?